แล้ว แม่มาเยี่ยมเพชรนะคะ วันนี้เช้าวันจันทร์ คุณหมอต้องถอดสายออก เพราะว่าเพชรกัดสายน้ำเกลือขาดกระจุยกระจายหมดเลย แสดงว่ามีแรงขึ้นแล้ว ต้องมัดไว้อย่างนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเพชรจะแว้งหันกลับไปกัดคุณหมอ แต่เช้านี้ไม่อ้วกไม่ถ่ายเป็นเลือดทีใช่ไหมคะ
ยังไม่ถ่ายดีเช้านี้เนาะ
ค่ะ เมื่อวานนะคะเมื่อวาน
เมื่อวานถ่ายพี่ถ่าย
เป็นเลือดไหมคะ
เป็นเลือดอยู่เป็นเลือดอยู่
อ๋อเป็นเลือดอยู่เนาะ
เมื่อวานอ้วกพี่เมื่อคืนก็อ้วกแต่เช้านี้ยังไม่เห็นทีเพราะผม
อ๋อ
งดอาหารอยู่เพิ่งกินน้ำเมื่อเช้านี้เมื่อตอน 9:30ก็กินน้ำแต่ยังไม่อ้วกทีหลังจาก9:30
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ถ้ากลับไปนี่ ให้อาหารได้ใช่ไหมคะเพราะอาหารเปียก
ครับ อาหารได้พี่ นี่ยังเห็นอยู่นะ
ยังแดงๆอยู่เลยเนาะ
ยังแดงอยู่ก็ดูสีก็ยังแดงอยู่เนาะ
อ๋อค่ะ
ยังแดงอยู่มันต้อง มันก็ดูสดชื่นขึ้นเลยพี่นะดูสดชื่นขึ้นแต่ว่าผมว่ามันต้องใช้เวลา
ค่ะ แต่มันก็ต้องใช้เวลาแหละนะเพราะว่าอาการมันหนักอะนะคะ
มันต้องเสพหนักใช่หนักโรคอาจจะเป็นแค่เสพโรคพยาธิเม็ดเลือดเพราะมีเห็บหมัดกัดแล้วทำให้เกิด
ค่ะ แทรกซ้อน
เลือดแทรกซ้อนเกล็ดเลือดต่ำเลือดจาง
เกล็ดเลือดต่ำเลือดจางครบหมดเลยเพชรเหมาคนเดียวเลย
อืม นั่นเลยครับ
ตายแล้ว เพชรเอ้ย เวลาเห็นไอ้ตัวผู้ของเขาไอ้พลอยน่ะวิ่งเล่นนะพี่นี่ใจหายคิดถึงมัน
ครับ
วันนี้ถ้ารับกลับบ้านก็คือยังต้องพามาพบคุณหมอทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันนี้
ค่ะ
ว่าถ้าอยากกลับบ้านผมจะให้น้ำเกลือใต้หนัง
ค่ะ
นะครับ
ยืนที่ลูกยืนที่ยืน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 เออเออเออ
กินได้อยู่
โอ้เดินเร็วไปเร็ว
เออเออ
ไปเร็วไม่ให้หมอจับแล้ว
อืม
ดูสายตา
เครื่อง
คือเกิดว่า
สาย
ถ้าเขากินได้ไม่อ้วกเนี่ยโอกาสหายสูงถ้ากินได้ไม่อ้วกนะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้ากินได้ยังอ้วกอยู่แสดงว่าร่างกายไม่โอเคที
อ๋อค่ะ
แต่เขาก็ดูสดชื่นขึ้นเลยหลังจากให้ยาน้ำเกลือ
การจำเรื่อง
หน้าตาแบบ อย่ามายุ่ง
จะนอน
ยังไม่
ต้องมีจังหวะในการจับพี่
เมื่อกี้เช็ดหน้าเช็ดตาน้อง
ใส่ ร้องเหรอคะ
ไม่ให้ยุ่ง
โวยวายใช่ไหม
ไม่ให้ยุ่ง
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 ไม่ให้ยุ่งเหรอฮะ โอ้ย พี่กับคุณหมอเขารักษาลูกล่ะเพชร ลูกจะได้หาย ถ้าคุณหมอไม่รักษานี่ป่านนี้นี่กลับสู่ดวงดาวแล้วนะลูกนะ แล้วสายน้ำเกลือก็กัดโอ้ยเพชรเอ้ย
ไร
อืมเดี๋ยว ผมพูดก่อน
เดี๋ยวแม่ขอให้คุณหมอทำการรักษาเพชรก่อนนะคะแต่เมื่อถึงบ้านเดี๋ยวแม่ค่อยอัปเดตอาการของเพชรให้ FC ได้ทราบอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ